นะมาฟังป้าบัวเกี่ยวกับเรื่องอะไรจ๊ะ
เรื่องที่เกิดขึ้นก่อนที่จะสร้างองค์ปู่
ก็เปรียบเลย
สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ผลประโยชน์
มาเป็นพยานให้ ว่า ธูปเทียนดังกล่าวเป็นของป้าบัวจริง ซึ่งลุงก็เป็นคนไปบอกให้ป้าบัวกับ ชาวบ้านที่
ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการถางป่า
ใช่พวกเราก็อยู่ตรงนั้นเหมือนกัน
ป่าเลย
มันอาจจะดูไม่ดี
ใช่
ก็จะหาว่าเรา มาหาผลประโยชน์
อืมถูกต้อง
ตอนนั้นมันดูไม่ดีหลังจากนั้นก็จะมี FC ที่ส่ง พวกธูปแล้วก็
FC ส่ง
เขาเรียกอะไร
สวัสดีค่ะหน้ากากขาว
มาให้เพื่อที่จะ ให้ FC ที่เดินทางมาสักการะ
FC คนคือใคร
จ้าจ้าจ้า
ดูต่อดูต่อ
จ้า
ป้าบัวค่ะ
ป้าบัวป้าบัว
ให้หนู ออกมาถามหนูว่าเนี่ยตะกร้าธูปเทียนใครหนูบอกของป้าบัว ก็เลยใส่ชื่อเข้าไปเป็นป้าบัวให้มาเป็นพยานลุงพลว่ามันไม่ใช่ธูปเทียนของลุงพล แต่เป็นของป้าบัวแล้วลุงพลไปเจอลุงพลก็ให้หยุดขาย ว่ามันดูไม่ดีเนาะเหมือนเราเหมือนการมาหาเงินกับ แม่โสระพีตอนนั้นยังไม่ได้สร้างองค์ปู่จะมีแค่แม่โสระพีกับโสระดา ค่ะ
ตอนนี้
ป้าบัวไปเป็นพยานเรื่องอะไร
ค่ะ
เกี่ยวกันไหม
แต่ก็มีบางท่านถ้ามาแล้วธูปหมดเขาก็จะมาถามที่ร้านร้านหนูก็มีบ้างไม่มีบ้างประมาณนี้หนูก็ซื้อมาไว้สำรองเผื่อหนูอยากไปไหว้อะไรอย่างเงี้ย
ร้านคุณหนูก็ได้ร้านคุณหนูก็ได้ขายดอกไม้ธูปเทียนด้วย เดี๋ยวมีแต่โอ้โห เอากล้วย ลอตเตอรี่โอ้โห นี่ทำอะไรคะขุดหวยขุดหวยขุดหวย
การอยู่นะครับจะมีดอกไม้นะครับ นี่นะครับ มีไข่ต้มด้วยไข่ด้วยครับ ต้มไหมครับ เอาไปต้มไข่สดเนาะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ อ๋อนี่เขาเรียกว่าชั่วปู่กับย่านะฮะชุดไหว้ปู่กับย่านะครับเพราะคราวที่แล้ว เราดูช่องหนึ่งเขามา
หมดแล้วค่ะพอดี
โอ้มาโอ้เหลือแค่นี้เรื่องหมดเลย นะฮะ นี่ครับ
สรุปก็คือว่า
มีคาถาบูชาด้วยนะครับ
โอ้โห
เครื่องไหว้ของแม่ตะเคียนนะคะ
ค่ะ เอามีพวงมาลัยด้วยใส่เข้าไปเท่าไหร่คะ ปู่ชอบของคอ ปู่
เครื่องไหว้มันจะมีอะไรบ้าง
ไข่ต้องเป็นไข่ไก่เนาะไข่ไก่สดนะครับ
ไข่ไก่ด้วย
ต้องใช้กี่อัน
สวัสดีค่ะทุกท่าน เครื่องไหว้แม่ตะเคียนต่างหากเครื่องไหว้พญานาคต่างหากนะคะ
หรือว่าแล้วแต่จ้ะนี่ยังไง
ถ้าเราจะไม่เอานี่เราก็เอาแต่พวงมาลัย
พวงมาลัยนี่เท่าไหร่จ๊ะ
พวงมาลัยนี่30 บาท
โอ้โห
เราไหว้แต่พวงมาลัย
แล้วเราคิดว่าวันหนึ่งขายได้เท่าไหร่อ่ะเพื่อนๆวันหนึ่งขายได้เท่าไหร่ แล้วเงินใครเอาไปอ่ะ ใครแล้วเงินใครเอาไปอ่ะ เนี่ยวันนี้ที่ป้าบัวไปเป็นพยานเนี่ยนะคะป้าบัวไปเป็นพยานก็ไปเป็นพยานว่า ลุงเนี่ยนะคะลุงเนี่ยไม่มี ไม่ได้รู้เห็นในผลประโยชน์นี้ป้าบัวทำเองลุงไม่ได้รู้พอลุงรู้ปุ๊บพอลุงเห็นปุ๊บลุงก็สั่งห้ามป้าบัวทำ โอ้โห ลุงก็สั่งห้ามป้าบัวทำมันเป็นการก็คือทนายเนี่ยนะคะก็ทนายเนี่ยนะคะเราคิดว่านะคะน่าจะคิดว่า เขาต้องการที่จะบรรเทาโทษนะคะบรรเทาโทษได้นิดนึงนะคะแต่ป้าบัวเนี่ยวันนี้ไม่มีบทบาทอะไรเลยในเรื่องของการชี้ว่าลุงบริสุทธิ์ในฐานไม่ได้ลุกป่าหรืออะไรก็ตามไม่ได้ชี้แต่แค่บอกว่า เขาเนี่ยหาผลประโยชน์เองด้วยตัวเองไม่ได้เกี่ยวกับตัวลุงใดๆทั้งสิ้นแล้วเราจะรู้แล้วเราจะคิดว่าศาลเขาจะเชื่อไหมคะ เพราะว่าเขาขายอยู่หน้าบ้านใครคะป้าบัวขายอยู่หน้าบ้านใครขายอยู่ในพื้นที่ของใครถูกต้องไหมล่ะศาลเขาก็วิเคราะห์นะแล้วอีกอย่างหนึ่งป้าก็ไม่ใช่คนหมู่บ้านกกอกใช่ไหมคะป้าไม่ใช่คนหมู่บ้านกกอกนะคะแล้วป้าเป็นคนที่ไหนคะป้าเป็นคนที่ไหน นี่วันนี้เดี๋ยวดูนี่วันนี้อันนี้ตอนเดินทางไป ป้าเอ้ยไม่น่าสงสารป้าคือกันเนาะ
เนี่ยมาเป็นพยานให้ลุงพล
ใช่ค่ะ
เรื่องอะไรคะ
เรื่องธูปเทียนนะคะ
ธูปเทียนไม่ใช่ของลุง
ที่เขาบอกว่าลุงพลขายธูปเทียน
ใช่ใช่
แต่ไม่ใช่ของลุงพลเนาะ
ใช่ค่ะ
ลุงพลเดินไปเห็นป้าบัวขายก็เลยป้าบัวก็เลยมาเป็นพยานให้ว่า ธูปเทียนในตะกร้าเป็นของป้าบัวเนาะแล้วก็ลุงพลก็บอกให้หยุดขายแล้วก็ป้าบัวก็หยุดนะคะ
ค่ะ
แล้วขึ้นศาลตื่นเต้นไหม
ไม่ค่ะปกติ
ป้าบัวเดินทางมาจากไหน
จากอำเภอวังน้ำเขียวค่ะจังหวัดนครราชสีมาเดินทางทั้งคืนเลยค่ะเดินทางมาตั้งแต่ 7 โมงเช้านะคะขึ้นรถ 4 ทุ่มค่ะประมาณ 4 ทุ่ม
ดึกเลยทีเดียวแล้วถึง
ใช่
สกลนครกี่โมง
ตี 5 กับ 6 โมง
ก็เลยโทรมาหาลุง ให้ลุงไปรับเนาะ
คือที่เอาป้าวันนี้ที่คือเอาป้าคนนี้ไปนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าคดีมันรุกป่าเขาจะถามว่ารุกป่าหรือไม่รุกป่าเหมือนจะต้องชี้ให้ดูว่าเนี่ย พยานเนี่ยต้องชี้ว่าลุงบริสุทธิ์ลุงไม่ได้ลุกป่าลุงไม่ได้ทำหรืออะไรก็ตามต้องเป็นคนยืนยันแต่กลายเป็นว่าไปยืนยันเรื่องผลประโยชน์ไม่ใช่ลุงค่ะป้าเอง <laughs> แล้วมันช่วยลุงได้ไหมเนี่ยแล้วจะช่วยลุงได้ไหมพยานที่สำคัญนะคะพยานที่สำคัญที่จะทำให้จำเลยบริสุทธิ์นะคะก็คือพยานที่มีผลต่อคดีถูกต้องไหมล่ะผลต่อรูปคดีและทำให้ พยานนั้นต้องเป็นพยานที่หนึ่งก็คือพูดความจริงแล้วก็มีประโยชน์ต่อรูปคดีและมีประโยชน์ต่อจำเลยใช่ไหมฮะทำให้จำเลยบริสุทธิ์ได้นั่นคือศาลจะเลือกแต่อันนี้มันเรื่องของผลประโยชน์มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของลุกป่าสงวนเลยแม้แต่น้อยเหมือนป้าบัวก็จะประมาณว่าฉันก็รู้แล้วแหละว่ามันมีป่าสงวนมันรุกป่าสงวนนะแต่ฉันน่ะขายของแต่ลุงน่ะก็ไม่รู้หรอกฉันน่ะเป็นคนขายแต่ขายอยู่ในพื้นที่ที่มีการรุกป่า นี่โดนไปอีกรอบนึงนะอีกคนนึงนะคะแล้วป้าเนี่ยเขาเป็นคนที่ไหนป้าเขาเป็นคนที่ไหน
เป็นคนที่กกอกเลยปะ
เขารู้จักกับใคร
ไม่ใช่ค่ะแม่
เป็นคนที่ไหน
ฟังดีๆนะ
เป็นคนที่จังหวัดโคราชนะคะ
อ๋อมาจากโคราช
ค่ะมาได้แฟนที่นี่ที่บ้านกกตูม
อ๋อมาได้แฟนที่กกตูม
ค่ะ
แล้วไปมายังไงมาช่วยลุงพลดูแลที่นี่ครับผม
ปกติก็ส่วนมากก็คุยกันทักทายกันอยู่ตลอดกับป้าแตนนะคะ
เห็นไหม
อ๋อเป็นเพื่อนกับป้าแตนเนาะ
มาช่วยลุงพลดูแล
ค่ะเคยคุยกันไปโรงเรียนรับลูกก็มีอะไรก็คุยปรึกษากันก็คุยกันทักทายกัน
อืม
แล้วก็ไปแม่ก็ชอบไปหาเจ้าแม่ตะเคียนอยู่ข้างใน
อืม
เวลาเขากรีดยางแม่ก็ทักทายเขาอะไรเงี้ย
อ๋อดูไปแล้วก็เหมือนเป็นเพื่อนรักกับป้าแตนเนาะอืมแล้วรู้จักกับป้าแตนมานานยังครับ
ค่ะ ก็
รู้จักกันนานแล้ว
ตั้งแต่เขาเริ่มยังไม่ดัง
อ๋อตั้งแต่ยังไม่ดังอืมตอนนี้เขาดังแล้วก็เหมือนเดิมไหม
ค่ะ ก็ เขาก็ปกติเหมือนเดิมเขาก็ทำตัวเขาเหมือนเดิม
อืมปกติเหมือนเดิมเนาะ ทำตัวเหมือนเดิมเนาะอืม
เขาก็เสมอต้นเสมอปลายของเขาอยู่
อืม
มีอะไรเขาก็ทักทายเรา
ครับแล้วป้าบัวนี่มีลูกกี่คนแล้วฮะ
แม่มีสองคนค่ะ
มีสองคนโตยัง
คนหนึ่ง11 ขวบค่ะ
คนหนึ่ง11 ขวบอีกคน
คนหนึ่ง8 ขวบผู้ชายทั้งคู่
8 ขวบ โอ้ผู้ชายทั้งคู่นะอืม
ยูทูบเบอร์ที่ทำงานดีเนาะ
แล้วที่ แล้วเป็นไงครับตอนนี้
อันนี้ขอบคุณคลิปจากคุณดูแสบ
ยุ่งไหมแต่ละวัน
แต่ละวันก็อย่างนี้แหละค่ะก็หมุนซ้ายหมุนขวานี่แหละ
แคมนะคะกลุ่มกุยแฉนะคะขอบคุณสำหรับ
เหนื่อยไหมถามจริง
แม่ไม่เหนื่อยนะเพราะว่าแม่รักงานนี้อยู่และอีก
คลิปนะคะเห็นคลิปเขาน่าสนใจ
อ๋อ
อย่างหนึ่งแม่อยากช่วยชาวโลกไปด้วย
ก็เลยนำมา
ช่วยชาวบ้านเขาด้วยนะ
ค่ะ
นะเรียวมี่เห็นไหมเรียวมี่
อ๋อใครมีคนมาปลูกหวยเยอะไหม
เยอะค่ะ
รู้กันนี่นา
แม่อยากมาช่วยลุงพลด้วย
อ๋ออยากช่วยลุงพลด้วย
แม่มาด้วยใจไม่ได้คิดอะไร
เอามาด้วยใจอืม
ได้อะไรไม่ได้อะไรแม่ก็มาด้วยใจ
คือมีความสุขว่างั้นเถอะนะฮะ
ค่ะมีความสุข
แล้วอยากฝากอะไรถึงแฟนคลับลุงพลไหมครับแม่ป้าบัวครับ
อยากให้ทุกคนนะคะรักและจริงใจกับลุงพลให้กำลังใจลุงพลไปตลอดนะคะ
อืม ครับขอบคุณครับแม่บัวครับครับสวัสดีครับ
อุ้ยตายแล้วมันชัดเจนอ่ะมันชัดเจนไม่รู้ว่าหลักฐานทุกอย่างนะป้าไปขึ้นแล้วมันคลิปหนูก็บอกพวกเราก็บอกแล้วว่าทุกอย่างนะคะคลิปมันอยู่ในคลิปนะคะคลิปมันอยู่ในคลิป และป้าคนนี้ก็คือรู้จักกับป้ามาก่อนแล้วแล้วคือรู้จักกับ ป้าแตนใช่ไหมคะรู้จักกันมาก่อนแล้วรู้จักกันมาตั้งแต่สมัยไหนล่ะตั้งแต่ก่อนที่เขาจะดังอีกแล้วจู่ๆเขาก็ดังแล้วในคลิปก็บอกว่ามาช่วยดูแลกิจการ